ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม ครับผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับผม มีเข้าใหม่สองคันนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ก็รีบๆด่วนเลยนะครับ จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยครับสองคันเลยครับอยู่ข้างในครับ ของสวยๆงามๆนี่ไม่ได้ออกไปโชว์นะครับ อยู่ในร้านเลยครับนี่ เดี๋ยววันนี้ผมรีวิวให้สองคันนี้ครับเข้าใหม่ครับ อาร์ ที หนึ่งร้อย แล้วก็ โครงสยามพัฒตาช้างเนาะ ก็จะมีพี่ๆ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนาะบอกว่าจ่ายเงินยังไงครับก็ เบอร์โทรท้ายคลิปครับติดต่อกับเฮียได้เลยครับผมให้เบอร์โทรและที่อยู่ท้ายคลิปทุกคลิปเลยครับ แล้วก็จะเป็นแบบ ขอราคาโครงสยามครับนี่ตัวนี้เลยครับ แยกก็แยก ขายยกชุดก็ขายนะครับนี่จะมีประมาณนี้ครับก็มีราคาให้ครับ แล้วก็จะมีพี่ เขาบอกว่าส่งลาวเท่าไหร่นะครับ ก็ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเนาะต้องคุยกับเฮีย เบอร์โทรท้ายคลิปครับผมก็มีราคาให้ครับแต่ราคาส่งนี่ผมไม่ทราบนะครับต้องคุยราคาเองกับเฮียครับก็จะมีสนใจ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับ ตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบห้านี่ ออกไปหมดแล้วครับต้องรอสักหน่อยนะครับประมาณอาทิตย์หน้าน่าจะมีเข้ามาแล้วครับส่วนตอนนี้นี่คลิปนี้นี่ยังไม่มีนะครับ ก็จะมีร้อย ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบร้อยสิบประมาณนี้ครับ ส่วนร้อยสี่สิบร้อยห้าห้าออกไปหมดแล้วครับโอ้โห สินค้าท็อปฮิตมากครับร้อยสี่สิบกับร้อยห้าห้าเนาะ ส่วนมากพี่พี เอฟ ซี เขาจะชอบไปปั่นน้ำเนาะ เครื่องจะพอดีเลยครับเครื่องแรงไม่ตกครับแล้วก็ไปใส่รถการเกษตรเนาะเหมาะแล้วครับร้อยสี่สิบกับร้อยห้าห้าเนาะ แล้วก็มีพี่ เอฟ ซี ขอ นิสสันทีดีครับขอราคาครับนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ นี่ครับเครื่องนิสสันครับนี่ก็จะมีอยู่ข้างในอีกตัวนะครับนี่ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณสามหมื่นครับนี่ นี่ตัวนี้เลยครับ ใช่ทีดีไหมครับฝาแดงครับนี่ นิสสันดัตสันครับตัวนี้จะติดปั๊มน้ำครับ ถ้าจะมาซื้อแยกก็ขายนะครับนี่ตัวนี้ครับแบบนี้เลยครับสามหมื่นครับ เช็คให้พร้อมแบบสตาร์ทได้ครับ พร้อมใช้งานครับนี่ตัวนี้เลยครับ ก็จะมีข้างในโน้นอีกตัวครับเดี๋ยวผมมารีวิวข้างนอกดีกว่าครับข้างในนี่ไม่สะดวกเท่าไหร่ครับ นี่ สามหมื่นนะครับตัวนี้ครับนิสสันฝาแดงครับ ใช่ทีดีหรือเปล่าครับ อันนี้ผมก็ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เนาะ ถ้าผิดถูกไงก็คอมเมนต์ได้ครับ จะมีเครื่องแบบนี้แหละครับ อยู่สองเครื่องครับ บี ดี สองห้า นะครับนี่ ใช่ทีดีหรือเปล่าครับนี่ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้จะเป็นฝาแดงนะครับนี่ สภาพก็จะประมาณนี้แหละครับนี่เช็คพร้อมใช้นะครับนี่ สวยๆแบบนี้แหละครับข้างในจะมีอีกตัวครับนี่ นิสสัน บีสองพันห้าครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกตัวครับข้างในครับนี่ ตัวนี้จะติดปั๊มน้ำครับ อันนี้คือตัวอย่างไงครับพร้อมใช้นะครับนี่ นี่ สวดทรงก็จะประมาณนี้ครับเช็ครั่วเช็คซึมสตาร์ทให้พร้อมครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกตัวข้างในครับอีกตัวครับ นี่ อยู่นี่เลยครับยังไม่ได้เช็คนะครับนี่ สามหมื่นบาทครับนี่ นี่นิสสันครับฝาแดงเหมือนกันครับทีดีน่าจะ ออกไปแล้วมั้งครับเหมือนผมเห็นผ่านๆอยู่นะครับ ก็จะมีเครื่อง ไมตรงไมตี้ครับฮีโร่ครับ ไมตี้นี่น่าจะประมาณสามหมื่นนะครับอีซูก็สามหมื่นครับ นี่ตัวนี้เลยครับ นี่โอ๊ย ขออภัยครับนี่ ก็อยู่ข้างในหน่อยครับนี่ ไมตี้เอ็กครับราคาน่าจะประมาณสามหมื่นนะครับ ถ้ามาซื้อก็เช็คให้ครับสตาร์ทครับ ลองให้ครับเช็คได้ทุกตัวนะครับลองได้ทุกตัวครับ อันนี้ติดถนนใหญ่ก็เลยแบบ ปิดมิดชิดหน่อยครับ เผื่อเนาะ คนเข้าคนออกครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีฮีโร่ครับ ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่อยู่ไหนฮีโร่ครับสองหมื่นเจ็ดครับ นี่ก็จะมีเกียร์ครับเกียร์นี่เยอะครับนี่ พวกกงพวกเกียร์ครับ เยอะมากครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ครับเครื่อง ดี โฟร์ ดี ครับ ดี โฟร์ ดี นี่ไม่ได้ถามนะครับ น่าจะประมาณ ราคาไม่ค่อยแรงประมาณสองสามหมื่นนะครับประมาณนี้ครับเฮียเฮียเขาขายครับ นี่ ก็ติดต่อสอบถามเบอร์โทรท้ายคลิปเนาะ ถ้าใครมี รถแบบ เครื่องพังหรือเครื่องอะไรครับก็มาเอา ที่ร้านเฮียได้ครับอันนี้จะเป็น ดี โฟร์ ดี นะครับสิบหกวาล์วเทอร์โบเครื่องตัวใหม่ครับนี่ น่าจะพร้อมใช้ครับเพราะว่าเฮียเขาเอาของมานี่พร้อมใช้ทุกตัวครับ นี่ประมาณนี้ครับ สวยๆเลยครับนี่ ดี โฟร์ ดี ครับนี่ โอ้สวยมากครับ เอาไปวางไม้ตรงไม้ตี้เนาะใครมีไม้ตี้ฮีโร่เก่าครับนี่ ตัวนี้จะอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดนะครับนี่ อันนี้ฮีโร่ครับ อันนี้ก็ฮีโร่ครับสวยครับ เกียร์นี้เยอะมากครับมาเลือกเอาได้ครับนี่เกียร์เกียร์ครับ นี่นี่ใครดูเป็นก็มาเลือกเอาได้ครับนี่พวกกงพวกเกียร์ครับนี่ประมาณนี้ครับ นี่ เครื่อง เครื่องเครื่องมิตซูก็มีนะครับใครอยากได้ครับ นี่มิตซูครับ นี่ มิตซูได้มาน่าจะประมาณ ราคาจะไม่เกินสามหมื่นนะครับนี่ประมาณนี้ครับสองหมื่นเจ็ดถึงสามหมื่นนะครับ เห็นเฮีย เฮียบอกนะครับแต่ราคาขึ้นอยู่กับ เฮียเนาะเพราะว่าติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรเลยครับว่าผมรีวิวให้นี้เพียงคร่าวๆเนาะก็จะมีพวกหม้อพักไดคอมเอครับเยอะมากครับนี่ เสียงกงย่อมๆครับประมาณนี้ครับนี่พวกดงพวกไดครับเยอะครับ นี่ ร้านเฮียเขาขายครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถอะไหล่รถ หรือพวกปั๊มนงปั๊มน้ำครับ ประมาณนี้เนาะใครสนใจก็เบอร์โทรท้ายคลิปเนาะ ส่วนอะไหล่ข้างนอกก็จะมีประมาณนี้ครับพวกล้อเหล็กครับเครื่องครับเครื่องหกสูบก็มีนะครับ ตัวโน้นนี่เครื่องปั๊มน้ำเหมือนกันครับนิสสันฝาแดงครับ ตัวนี้ก็ฝาแดงเหมือนกันครับนี่ที่วางอยู่ข้างหน้าผมครับนิสสันฝาแดงครับนี่ นี่นี่เครื่องเยอะครับ มาเลือกชมได้ครับที่ร้านครับ เบอร์โทรและที่อยู่ท้ายคลิปนะครับพวกล้อเหล็กก็มีครับเยอะมากครับนี่ ล้อลงล้อเหล็กครับ คาดครับผานครับ นี้ใช่เครื่องนิสสันทีดีไหมครับในนี้ฝาขาวนะครับเนี่ย ตัวนี้ครับนี่ อันนั้นเครื่องมิตซู แอล สองร้อยครับติดปั๊มน้ำครับนี่ประมาณนี้ครับตัวนี้ฝาขาวนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่น นะครับนี่ราคาคร่าวๆนะ นี่ก็จะมีประมาณนี้ครับพวกล้อยงล้อยางครับ นี่ นี่ประมาณนี้พวกเฟืองท้ายรถ ใหญ่ๆก็มีนะครับนี่นี่นี่ นี่ปั๊มน้ำเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยครับนี่ ใครชอบของใหญ่ๆครับก็มีเหมือนกันครับ อันนี้เครื่องปลูกปลูกข้าวโพดครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สามพัน บาทนะครับนี่ มีสองสามตัวให้เลือกครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นกระทะ กระทะล้อรถไถเนาะนี่ก็ยังมีเลยครับนี่ ราคาไม่แพงครับ มาเลือกมาชมเอาได้ครับ นี่ประมาณนี้ครับนี่ปั๊มน้ำครับ นี่ โครงนี่จะอยู่ที่ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นสามนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าครับประมาณหมื่นสองหมื่นสามครับตัวนี้ครับ นี่ เดี๋ยวผมดูราคาครับกระทิงแดงครับหมื่นสามนะครับนี่ตัวนี้ครับนี่ ตาช้างครับสวยๆเลยครับนี่ อยู่ที่ราคาหมื่นสามนะครับนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับนี่ สามพันบาทครับนี่ ตัวนี้สวยๆครับมาเลือกเอาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นนงแหนบครับ แหนบก็มีนะครับนี่นี่ แหนบก็ ต้องถามเฮียครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบราคาเหมือนกันครับเอาไปใส่สาลุงสาลี่ครับหรือแหนบรถกระบะก็มีนะครับนี่ นี่ล้อยงล้อยางครับมือสองครับ เฟืองท้ายครับไปใส่สาลี่ครับเยอะครับหรือไปใส่รถกระบะก็น่าจะได้ครับนี่ ประมาณนี้ครับโอ้อะไรเยอะมากครับมาเลือกมาชมได้ครับ อันนี้ผางบุกเบิกครับอยู่ที่ราคาประมาณพันพันกว่าๆนี่แหละครับประมาณนี้เนาะนี่ ผมก็บอกราคาไม่ถูกเหมือนกันครับเยอะจัดครับก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคอสาลี่เนาะเทรลเลอร์ครับก็ยังมีครับนี่ สองสามตัวครับ นี่ประมาณนี้ครับพวกอะไหล่ผ่านทงผ่านไผ่ครับมีครับ นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรถไถเข้าใหม่ครับ อาร์ ที ร้อยครับนี่ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเนาะ มี เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะขอให้ผมสตาร์ทหมดทุกเครื่องครับโอ้ไม่น่าจะไหวนะครับ เอาประมาณสักเครื่องก็พอเนาะผมโอ้หมดแรงแน่นอนครับถ้าทุกเครื่องนี่ผมผมสตาร์ทให้ไม่ได้จริงๆครับ เอาคลิปละเครื่องก็เครื่องละชุดเนาะพอดีพอดีครับถ้า หมดทุกเครื่องนี่โอ้โหผมไม่ได้ไปไหนเลยครับโอ้โห สตาร์ทยากเหมือนกันครับเดี๋ยวผมลองตัวนี้ให้เลยครับ อาร์ ที ร้อยเนาะนี่จัดให้ตามคำขอครับนี่ สวยๆครับ จะรีวิวแบบ มืดๆหน่อยนะครับขออภัยครับเพราะว่าไม่ได้จอดข้างนอกครับนี่ ผมให้ดูสัดส่วน ความสวยงามครับโอ้โครงเออลืมบอกโครงโครงสองหมื่นแปดนะครับเนี่ย มี พี เอฟ ซี ถามราคาเข้ามาเนาะสองหมื่นแปดครับตัวนี้ครับ นี่โอ้ยางนี่ยางใหม่เลยครับนี่ สวยมากครับนี่ประมาณนี้ครับหรือว่าจะเป็นยางพวกใส่สาลงสาลี่ล้อกระทะมีนะครับนี่มาเลือกเอาได้ครับนี่ นี่เดี๋ยวผมพาเดินดูสักหน่อยครับนี่ ไหนๆก็เดินมาแล้วครับนี่ ล้อกระทงกระทะครับโอ้เยอะครับเยอะจัดครับนี่ มาเลือกเอาได้ครับกระทะธรรมดาหรือ อันนี้ น่าจะล้อแม็กหกรูมั้งครับนี่ พวกยงพวกยางเยอะครับ โน่นครับ อันนี้น่าจะ กระทะบรรทุกมั้งครับแม็กมั้งครับเนี่ย อ๋อกระทะธรรมดาครับแต่วงใหญ่ครับไปใส่สาลี่ครับ นี่นี่ ประมาณนี้อันนี้น่าจะ แม็ก แม็กบรรทุกแล้วมั้งครับโอ้เยอะครับ อ๋อกระทะธรรมดาครับอ๋อมาเลือกมาชมได้ครับนี่ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็รีวิวแบบคร่าวๆเนาะถ้ารีวิวหมดก็คงไม่ไหวอะครับ นี่ล้อแม็กมีชุดหนึ่งครับสวยๆครับใครอยากได้ครับ นี่ หกรูนะครับนี่นี่ มีมีสีวงนะครับครบชุดครับ นี่ประมาณนี้ครับ ส่วนคันที่สองก็จะอยู่โอ้มืดหน่อยนะครับขออภัยครับ นี่ นี่ ร้อยเหมือนกันครับ นี่นี่ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องนี้ให้ฟังครับ อาร์ ที ร้อยครับนี่ อาร์ ที ร้อยจะอยู่ที่ เดี๋ยวผมดูราคาก่อนนะสองหมื่นสี่ครับ นี่ สองหมื่นสี่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่สองหมื่นแปดนะครับนี่ ตัวโครงครับ โครงสวยมากครับตัวนี้ครับ นี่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 สองหมื่นแปดครับ นี่ประมาณนี้ครับ โอ้สวยมากครับ อันนี้หลังร้านนะครับไม่ได้ออกไปโชว์ครับ หน้าร้านมีสองชุดเหมือนกันครับนี่ ผมรีวิวให้ พี เอฟ ซี ได้ชมเนาะรถไถเข้าใหม่ ถ้าใครใจร้อนก็ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรท้ายคลิปครับถ้าไม่ใจร้อนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอครับ เดี๋ยวผมแฮ็กบ่าวดอยจัดให้เหมือนเดิมครับ ขอมาไม่เคยจัดครับแฮ็กบ่าวดอยครับจัดให้ตลอดครับผม ถ้าคลิปนี้ยังไม่ถูกใจเนาะ ก็รอชมคลิปหน้าเนาะเพราะว่าผมจะอัปเดต สินค้าเข้าใหม่เรื่อยๆครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้ผมแฮ็กบ่าวดอยครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆครับประมาณนี้เนาะ เนี่ย พร้อมใช้ไม่ไอไม่ดันนะครับนี่สวยมากครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวหน้าร้านดีกว่าครับเพราะว่าข้างในนี้มืดครับ รับรองว่าสวยแน่นอนครับถ้าใครเข้ามาก็ เข้ามาดูที่ในร้านได้นะครับอันนี้ไม่ได้อยู่นอกร้านนะครับ บอกว่าดูมาจากช่องแฮ็กบ่าวดอยนี่ก็จะมีราคาราคาพิเศษสักหน่อยเนาะ บอกเป็น เอฟ ซี แฮ็กบ่าวดอยครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าร้านครับ นี่ส่วนหน้าร้านครับก็จะมี อาร์ ที ร้อยครับนี่สวยๆครับ พร้อมโครงสยามพัฒน์ครับตัวนี้จะเป็นร้อยยี่ครับโอ้ตัวนี้สวยมากครับตัวนี้ก็โครงสยามพัฒน์เหมือนกันครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น อี ที ครับนี่ อี ที ครับราคานี่ บอกเลยไม่แรงครับแล้วก็จะมี ไอ้โครง เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งเนาะ ราคาน่าจะประมาณ สองหมื่น นะครับโครงนี้ครับ สองหมื่น ครับนี่ สวยเหมือนกันครับ แต่ขึ้นดอยลงดอยนี่แนะนำให้ใช้ตัวนี้ดีกว่าครับเพราะว่า จะเบรกอยู่ดีกว่าครับตัวนี้จะเบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ครับนี่ตัวนี้ครับ แนะนำใช้ตัวนี้นะครับ ขึ้นดอยลงดอยครับนี่ โครงสยามพัฒน์ครับ สองหมื่นแปดพัน ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมมาลองเสียงให้ฟังเนาะตัวนี้ดีกว่าครับ อาร์ ที ร้อยครับนี่สตาร์ทได้ครับ นี่ตัวนี้ครับสวยๆครับ พร้อมใช้ไม่ไอไม่ดันครับนี่ เนี่ย เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงครับรอแป๊บครับ นี่ไงครับเป็นไงครับโอ้ดูไฟตรงให้ตาครับโอ้ แจ๋วไหมครับนี่พร้อมใช้ครับ ตัวนี้สองหมื่นสี่นะครับโครงนี่สองหมื่นแปดครับฟังเสียงใกล้ๆเลยครับ บอกเลยว่า เดินเบานะ โอ้ พอดีไม่ได้ต่อสายคันเร่งไงครับเนี่ย เดี๋ยวผมเดินเบาเนาะ เดินเบานะฟังเสียงครับ โอ้โหถ้าเดินเบาแบบนี้ได้นี่บอกเลยว่าโอ้ สุดจัดครับ โอ้เครื่องเครื่องนิ่มๆเลยครับ อาร์ ที ร้อยครับ นี่ส่วนมากพี่พี เอฟ ซี นิยมใช้เนาะเพราะว่าไม่หนักเยอะครับ อันนี้คือเดินเบานะครับเนี่ย เพราะมากครับ ดูควันครับไม่มีเลยครับเนี่ย อันนี้ตะข่ายนี่ใหม่นะครับ ใหม่ครับ โอ้โหสุดจัดครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับนี่ พร้อมใช้ครับ ใครมาร้านนี้นี่ เจริญยนต์การเกษตรนี่ ไม่ผิดหวังครับถ้าเข้ามาแล้วนี่ ไม่ยอมเดินออกตัวเปล่าแน่นอนครับนี่สวยๆครับ นี่ ผมสตาร์ทให้ฟังเสียงบอหอมปากหอมคอเนาะ หนึ่งคันครับพอครับโอ้ถ้าหมดทุกคันนี่ ทั้งวันครับโอ้โหไม่มีแรงสตาร์ทหรอกครับโอ้โห นี่ครับเดินเบานิ่งๆเลยครับนี่ อาร์ ที ร้อยครับ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากครับนี่ โครงนี่สองหมื่นแปดนะครับเนี่ย ดีครับดูครับส่วนสัตว์ครับ ผมยกดูแล้วครับไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับตัวร้อยยี่สิบจะหนักกว่านะครับเพราะว่าเครื่องใหญ่เนาะตัวนี้จะพอดีพอดีเลยครับ ร้อยแรงครับถ้าเก้าสิบนี่ก็จะเล็กไปเนาะ นี่ขึ้นเขาขึ้นดอยนี่สบายสบายเลยครับ ถ้าตัวร้อยนี่เนาะ ไม่แรงเยอะไม่แรงน้อยพอดีพอดีครับนี่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนครับ นี่สายคันเร่งครับ คันเร่งสายของแท้ครับนี่สายฟางครับนี่ ประมาณนี้ครับนี่ ส่วนผมก็ได้นี่ อันนี้ผมเอาไปใช้เองนะครับถ้า พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ก็มาเลือกเอาได้ครับนี่ นี่อันนี้ผมไปใช้เองนะครับใช้งานเองครับนี่ ได้โช้คคู่หนึ่งครับไปใส่รถครับ ถ้า พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้อะไรอะไรก็ เข้ามาดูที่ร้านเฮียได้เนาะ มีแทบครบทุกอย่างอะครับ นี่ ขนาดผมยังอดใจซื้อไม่ได้เลยครับนี่ ผมก็ได้ไปสองชุดนะครับชุดแรกจะเป็นกันกันชนหน้านะครับ ผมเอาไปใช้ครับสวยมากครับราคานี่บอกเลยว่าเหมือนได้ฟรีครับ เฮียให้ผมเอาไปใช้เนาะ กันชน สี่คูณสี่ครับตัวหน้าครับตัวที่เขาฮิตๆกันครับสีดำนั่นแหละ ผมได้ไปตัวหนึ่งครับไปใส่ครับโอ้โหสวยมากครับ บอกเลยว่าโอ้โหเหมือนได้ฟรีครับ พวกขงพวกขาครบครับ ใครอยากได้อะไรชิ้นไหน ก็ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรเนาะ หรือว่า คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับอยากได้อะไรชิ้นไหนเนาะอันนี้ส่วนต่อมาจะเป็นร้อยยี่สิบครับ สองหมื่นเจ็ดนะครับตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้แหละครับสองหมื่นเจ็ดครับโครงนี่สองหมื่นแปดครับ ตัวนี้ร้อยเนาะนี่ สองหมื่นสี่ครับ อันนี้สองหมื่นเจ็ดครับอันนี้หมื่นสี่ครับนี่ ตัวนี้ต้องวิ่งสำหรับวิ่งงานไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เนาะ งานเบาๆครับก็ได้เหมือนกันครับแต่แรงนี่จะน้อยกว่าหน่อยครับ อี ที แปดสิบครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับนี่ ส่วนโครงนี่สองหมื่นนะครับ ชุดนี้จะอยู่ที่สามหมื่นสี่ครับนี่ เอาไปใช้งานได้เลยครับที่ว่าไม่หนักหนักเยอะนะครับใช้งานแบบเบาๆหน่อยครับ ถ้าหนักขึ้นมาหน่อยก็ผมแนะนำ อาร์ ที ร้อยครับ ส่วนส่วนหนักขึ้นมาอีกก็จะเป็นร้อยยี่ครับนี่ ร้อยยี่ครับหนักๆเลยครับไปได้หมดทุกที่ครับนี่ เดี๋ยวผมมารีวิวเครื่องรถไถที่มี ยังมีอยู่ที่ร้านเนาะก็จะมีร้อยสิบครับสองหมื่นหกครับ นี่ตัวนี้ครับร้อยสิบนะครับ สองหมื่นหกครับนี่สวยๆครับไม่ไอไม่ดันครับพร้อมใช้ครับรับประกันว่าใช้ได้ทุกตัวครับนี่ ก็จะมีร้อยร้อยจะมีประมาณสี่เครื่องครับ ก็จะมีอยู่สองชุดข้างในเนาะเออประมาณสี่เครื่องครับก็จะมียันมา ที เอฟ หนึ่งหนึ่งห้าครับ สองหมื่นสองครับนี่ตัวนี้เลยครับนี่สองหมื่นสองครับ เครื่องนิ่มมากครับตัวนี้ครับนี่ ส่วนตัวร้อยนี่โอ้สวยมากครับ ดี ไอ แล้วมั้งครับตัวใหม่ครับ อาร์ ที ครับสองหมื่นสี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นร้อยยี่ครับสองหมื่นเจ็ดครับนี่ อันนี้ก็ร้อยยี่ครับสองหมื่นเจ็ด ก็จะมีอยู่หนึ่งสองห้าร้อยยี่สิบร้อยสิบร้อยเนาะ สินค้าอยู่ที่ร้านเนาะก็รอสินค้าเข้ามาใหม่เนาะ ถ้ายังไม่ถูกใจครับส่วนร้อยร้อยสี่สิบนี่ ไปออกไปหมดแล้วครับ ถ้าใครอยากได้ก็รอชมคลิปหน้าเนาะติดตามไว้เลยครับกดกระดิ่งไว้ครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครเนาะถ้าไม่กดกระดิ่งไว้นี่ไม่เห็นแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์นะเนาะพี่พี เอฟ ซี ครับส่วนตัวนี้ หมื่นพ่นครับนี่ ที เอฟ แปดห้าครับยันมาครับ ถูกมากครับตัวนี้ครับ ส่วนรถการเกษตรก็ยังมีอยู่นะครับนี่อันนี้เครื่องยนต์ครับอันนี้เครื่องร้อยสี่สิบครับ แล้วก็สาลี่ก็อยู่ข้างหลังครับ สาลี่ก็จะอยู่หมื่น หมื่นสี่หมื่นห้าครับประมาณนี้ครับนี่ ผมก็จะอัปเดตสินค้าอยู่ในร้านประมาณนี้เนาะ อันนี้ร้อยยี่ครับถ้าใครอยากได้ครับสองหมื่นเก้าครับ นี่ สองหมื่นเก้า อันนี้สองหมื่นเจ็ดครับ สวยๆครับร้อยยี่ครับ ส่วนตัวนี้ ก็สองหมื่นเจ็ดเหมือนกันครับนี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ร้อยสิบสองหมื่นหกครับนี่ นี่ ตัวนี้ร้อยครับโอ้สวยมากครับตัวนี้ก็ร้อยครับนี่ ส่วนเบอร์โทรครับนี่ สายชนเจริญการเกษตรครับเครื่องยนต์ราคาถูกที่สุดมือสองสภาพดีครับบ้านห้วยนกแลครับ ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หกครับ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับใครสนใจ จะจ่ายตังยังไงหรือซื้อยังไงส่งยังไงก็ ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยครับนี่ สินค้ามีเข้ามาใหม่เรื่อยๆครับนี่ผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับ ประมาณอาทิตย์หน้าน่าจะมีเข้ามาใหม่ครับนี่ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ นี่
หลังเปลี่ยนเนี่ย
เจอกันคลิปหน้ารถสวยๆครับ สวัสดีครับ
ยังไงก็น่าจะให้เขาโทร คุยกันคุยกันอีกคนดีกว่าซ่อมไม่ซ่อมไม่รู้ยังไงเขาก็เขาเรียกว่ากันไปซ่อม ใส่ มันประกอบไม่ได้อะเพราะว่าลูกปืนลูกปืนแตกมันจะใส่ไปยังไงก็ผมไม่รู้